สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวกุ๊กไก่ในช่องอีสานบ้านข่อย กะมื้อนี้นะครับเนาะ บ่าวกุ๊กไก่กะสิพาพี่น้องมากู้มันนะครับ สำหรับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงแลงๆ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีฝนตก มีฝนตกอยู่ แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้แล้วฝนตกก็บ่ได้เป็นอุปสรรคในการเฮ็ดงานของเฮาเนาะครับเนาะ เพียงแต่ว่าบ่าวกุ๊กไก่สิถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้แค่นั้นแหละ เพราะว่ากล้องมันจะถืกฝนบ่ได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะเสีย โอเค เดี๋ยวสิถ่ายทอดให้เบิ่งในส่วนที่ถ่ายทอดได้นะครับเนาะ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ไป สำหรับมื้อนี้นะครับ แปลงที่เฮาสิกู้ก็เป็นแปลงนี้แหละครับพี่น้อง แปลงนี้แหละ มันสูงใหญ่ดีครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่มันสูงตรงนั้น เพราะว่ามันมีต้นไม้ ต้นไม้ตรงนี้บังเนาะครับเนาะ งำมัน มันก็เลยต้องยืดขึ้นเพื่อหาแสงนั่นเอง ก็บ่ฮู้ว่าหัวสิเป็นจั่งใด เฮาสิพึงพอใจบ่ ก็จั่งมาเบิ่งกัน แต่ว่าตอนนี้ฝนตกครับนี่ ฝนตกลงรินๆ ครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ โอเค บัดเดี๋ยวฝนเซาตกแล้วก็สิพยายามถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ มานะครับ กลับมาเบิ่งหัวมันกันจักหน่อย โอ้ เสียงฟ้าฮ้อง อันนี้ฝนตกก็รินๆ เนาะครับเนาะ ยังมีฝนรินๆ อยู่ <laughs> ครับ หัวมัน หนัก หนักแฮงครับพี่น้อง หนักแฮง ตัวนี้เขาก็รถไถลงบ่ได้เนาะครับ เป็นเพราะเป็นดิน ดินมันมีน้ำอยู่ ไถลงมาก็สิมุ่นหมดซื่อๆ นะครับ ก็มีตัวนี้ครับ เป็นตัวซอย นี่ครับ บางคนก็เอิ้นแนวงัดหัวมันเนาะครับเนาะ บางคนก็เอิ้นแมคโคร <laughs> ใส่งัดหัวมัน หัวแข็งหัวแก่นดีครับ หัวแก่ดีแล้ว ครับเนาะ หัวมัน ออนซอนครับพี่น้อง ในฐานะคนเฮ็ดก็ออนซอน นี่ครับ พี่น้องเบิ่งต้นมันสูง ท่วมหัวยื่นมือคนเหรอครับ ลำมันก็งามๆ ครับนี่ นี่ ลำมันงาม แต่ว่าบ่จะขายลำมันล่ะครับ เพราะว่า <laughs> มันเมื่อย ขี้คร้านเฮ็ดเนาะครับเนาะ มันเมื่อยกับขี้คร้านเฮ็ดพร้อม หัวมันคักแน่ แม่จับเบิ่งหัวมันให้เพิ่นเบิ่งกันนะแม่ จักหัวเนี่ย โซ โซ พรีเซนต์ นี่ครับ นี่หัวมันเนาะครับเนาะ หนักครับ หนัก หนักดี หัวใหญ่ครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยว นะครับเนาะ เดี๋ยวสิ เพื่อประหยัดแฮง เฮาก็สิพยายามฟัน ฟันลงแล้วก็เอาแนวงัดๆ เอาเนาะครับเนาะ ถอนหลายก็เจ็บแอวครับพี่น้อง นี่ครับ สำหรับตรงนี้นะครับเนาะ เป็นพื้นที่ตีนไฮ่ นี่เป็นพื้นที่ตีนไฮ่ น้ำมันไหลลงมาไหมครับ ถ้าสังเกตเห็นนี่สิเห็นเนี่ยนะครับว่าคลองมันนี่หายไปแล้วนะครับเนาะ ดินทรายเข้ามาปกคลุม ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันเฮาสิเน่า เพราะว่าดินทรายมันสิมีความแน่นหนาแน่นมากนะครับ ฮากนี่สิหายใจบ่ออก แล้วก็สิเน่า อบเอา แล้วก็เน่าในที่สุดครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ตรงนี้จะเป็นปัญหาที่เราต้องแก้ คือเราต้องเอาออก นี่ครับ หัวมันเฮายังใสดีอยู่ครับ บ่ทันได้เน่า แต่ว่าถ้าปล่อยไว้ คาดว่าบ่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ รู้เรื่อง เหม็นเลย เหม็นเลยแหละครับนี่ นี่เราต้องแก้ไขเนาะครับเนาะ ก็พี่น้องก็หมั่นตรวจแปลงมันเฮาเสมอเนาะครับเนาะ ว่าช่วงตีนไฮ่ช่วงใดมีน้ำขังน้ำหยังบ่ มีดินไหลลงมาบ่นะครับ ถ้ามีก็ต้องจัดการกู้ไปขายครับ ได้เงิน 5 บาท 10 บาทก็ดีกว่าบ่ได้จักบาทเลยนะครับเนาะ โอเค ก็ตัดภาพมาอยู่ในส่วนของผลประกอบการเลยเนาะครับ เพราะว่าฝนนี่ตกหมดมื้อหมดคืนเลยครับ ตกตลอด ก็มีหยุดไปชั่วคราวครับ แล้วก็กลับมาตกอีกเนาะครับเนาะ ถือว่าฝนดีครับในช่วงนี้ สำหรับตอนนี้ก็เป็นในช่วงของวันที่ 18 นะครับเนาะ วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 เอามาเบิ่งผลประกอบการครับพี่น้อง สำหรับราคาป้ายในมื้อนี้นะครับ อยู่ที่ 2 บาท 80 ตังค์ หมายความว่าถ้าเฮาได้มันอยู่ที่ 30 เปอร์เซ็นต์ เฮาสิได้ขายในราคา 2 บาท 80 ตังค์ต่อ 1 กิโลกรัม น้ำหนักที่เฮาได้ไปอยู่ที่ 2,510 กิโลกรัม หักดินแล้วคงเหลือน้ำหนักขายอยู่ที่ 2,372 กิโลกรัม ก็ได้เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 21 เปอร์เซ็นต์กับ 20 เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์แป้งที่ได้ขายก็หาค่าเฉลี่ยเนาะครับเนาะ ได้อยู่ที่ 20.5 เปอร์เซ็นต์ ได้ขายในราคา 2 บาท 32 สตางค์ต่อ 1 กิโลกรัม เป็นเงินทั้งสิ้นอยู่ที่ 5,503 บาทเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นผลประกอบการ ก็เฮ็ดยากจักหน่อยครับพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าฝนตกมาตลอดครับ ตกหนักบ้างบ่หนักบ้าง รินบ้าง แต่ว่าตกมาตลอด หมดมื้อหมดคืนเลยนะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ แล้วพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ